จากบทที่แล้วนะครับ เราเอาตัวสเกลนะครับจากไฟล์สแกนของเราหรือว่าไฟล์รูปนะครับ มาเข้าสเกลในตัว Revit แล้วก็ใส่ตำแหน่งของตำแหน่งบ้าน แล้วก็มีการให้ระยะนะครับตาม ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ถ้าใครต้องการที่จะเพิ่มตัวผังปูโฉนดนะครับ โดยที่หันทิศ ของโฉนดให้ตรงกับตามตัว ไฟล์โฉนดนะครับ แล้วก็ให้มันอยู่มุมเล็กๆ มุมใดมุมหนึ่งของตัวกระดาษนะครับ มาดูนะครับว่าเรามีวิธีการทำยังไงนะครับ ถ้าต้องการที่จะแสดงผังปูปูโฉนดนะครับ ให้เป็นสเกลเล็กๆนะครับ ให้เรานะครับเปิดมาที่ตัว view นะครับ Project Browser นะครับ มาที่ผังบริเวณนะครับ แล้วก็ทำทำการสร้างเส้น ตามตัวเส้นโฉนดนะครับ โดยเขียนให้เป็นกรุ๊ปนะครับ วิธีการนะครับก็คือมาที่ตัว annotate นะครับ ก็เลือก line detail นะครับ line detail ผมก็จะเป็นเลือก line type ที่มันเป็น ตัว ตัว A detail ก็ได้นะครับ A detail ตัวนี้นะครับ ก็ทำการเขียนขึ้นมาสักตำแหน่งในตำแหน่งหนึ่งเขียนตำแหน่งนี้ก็ได้ครับ ขึ้นมาก่อน อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ เขียนมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ create group เลยครับ ก็ให้มันออโต้ชื่อก็ได้นะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เข้ามาที่ edit group นะครับ ก็ทำการคลิกที่เส้นแล้วก็ create similar นะครับ การพลิกเส้นนี้นะครับ ก็ตัวทิศด้วยนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ edit นะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ ลบเส้นตัวนี้ออก ก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเลื่อนมาหาตัว ไฟล์ตัว ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิก new นะครับ กดตัวนี้เป็น หนึ่งต่อห้า ห้าร้อยก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าเป็น ผังปูโฉนดนะครับ อันเดิมน่าจะมีเดี๋ยว เป็นผังปูโฉนด สองก่อนก็ได้ครับ กดโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอลบตัวผังปูโฉนดหนึ่งออกก่อน ก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นผังปูโฉนดนะครับ คลิกเข้ามาที่ผังปูโฉนด มันก็จะไม่มี Object หรือว่าเส้นต่างๆนะครับ ให้เลือกตัวนี้ให้มันเป็นตัว ละเอียดแบบนี้นะครับ เราก็มาที่ตัวผังบริเวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราคลิก Create Similar นะครับ แล้วก็มาที่ตัวผังปูโฉนดนะครับ แล้วก็วางไว้ตำแหน่ง ทับกันนะครับ เราจะได้ตัวเส้นโฉนดมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรา rotate นะครับ rotate group นะครับ ให้ทิศเหนือนะครับขึ้นมา ทิศ แบบนี้นะครับ ให้ตั้งฉากแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ตัวแนวโฉนดที่มันตรงกับตัวผังโฉนดนะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ กลับมาที่ผังบริเวณนะครับ ให้เรามาคลิกที่กรุ๊ปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มา edit group อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกตัว line hatch ตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ทำการ ลาก line hatch นะครับ ตามเส้นขอบบ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออ่า speed คลิปช่วงนี้นะครับ ก็ไม่ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่เราเขียน outline ของตัวบ้านเฉยๆนะครับ พอเราเขียน outline เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเครื่องหมายถูกนะครับ ตรวจสอบเส้นก่อนนะครับ กดเครื่องหมายถูกได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยน line hatch นะครับ ก็เลือกให้มันเป็นเหมือน line hatch พื้นที่ใกล้เคียงก็ได้ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หรือใครต้องการให้มันเป็นลายเอียงๆก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่มี ลายไซส์ตัวนี้แบบนี้ก็ได้นะครับ เอียงๆแบบประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็กด finish นะครับ แล้วเรามาดูที่ตัวผังปูโฉนดที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ เมื่อกี้นะครับ มันก็จะมีตัวตำแหน่งของบ้านอยู่บริเวณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาใส่ symbol symbol ตัวนี้นะครับ เอาวาง Copy นะครับ หรือใครจะทำไว้ในกลุ่มก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็คลิกที่กลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ select มัน select ไม่ได้ ทั้งหมดไม่ได้ เราจะเปลี่ยนประเภท type เส้นนะครับ ผมจะไม่เอาเป็น A detail นะครับ ผมก็จะเป็นเส้นอีกแบบหนึ่ง ผมก็จะเลือกเป็นเส้นตัวแนวเขตที่ดินนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วตัวนี้ผมก็จะ move มานะครับ จะ move มาตำแหน่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็หากต้องการให้มันใหญ่ขึ้นก็สเกลนะครับ นะครับ แล้วก็เลือกเส้นตัวนี้ ให้มันเป็นอีกไทป์หนึ่งนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็เราก็มาใส่ตัวตัวหนังสือตัวนี้นะครับ เราก็ทำการ Copy ธรรมดาปกติเลยครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ ก็ทำการกดวางนะครับ ก็มุมนี้นะครับ เราก็ย้ายมานะครับ อันนี้คงจำได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องเขียนระดับก็ได้นะครับ กว้างก็ไม่ต้องเขียนนะครับ ให้เหมือนกับตัวโฉนดนะครับ ก็ move มาแบบนี้ครับ ก็ move มานะครับ แล้วก็ rotate นะครับ เราก็จะได้ตัวเหมือนตัวต้นฉบับนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็จะมีตำแหน่งบ้านที่วางไว้บนโฉนดคร่าวๆนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ copy ตัวนี้มาเขียนเป็นทิศเหนือนะครับ หรือใครจะมี symbol ที่สร้างขึ้นมาเองก็เอามาใส่ได้นะครับ อย่างนี้ครับ พอเราได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาที่ตัวชีตนะครับ มาที่ชีต มาที่ชีตแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ให้เราทำการดึงนะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ ดึงมาไว้ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ตัวผังปูโฉนดเข้ามาอยู่ในแผ่นนี้นะครับ ถ้าเรามองว่ามันใหญ่ไปนะครับ เราต้องการคอนเซปต์ของเราต้องการมุมเล็กๆนะครับ เพื่อแสดงนะครับ เราก็ทำการปรับสเกลนะครับ ให้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งพันดูนะครับ ถ้าได้นะครับ ถ้าโอเคนะครับ ก็ทำการจัดตัว layout ของชีตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้อย่าลืมไปลบกรุ๊ป ถ้าชัวร์แล้วนะครับ ลบกรุ๊ปออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะมีตำแหน่งผังปูโฉนดนะครับ ถ้าเส้นมันทับกันนะครับ พยายามให้มันอยู่ให้รายละเอียดมันห่างๆกันหน่อยครับ เราก็จะได้ตัวผังปูโฉนดที่ตรงกับตัวโฉนดนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปสอนสำหรับใครที่ต้องการสร้าง layout ของผังปูโฉนดไว้มุมนี้นะครับ กรณีที่เราโชว์ในผังบริเวณแล้วมันใหญ่มากนะครับ แล้วก็มันไม่ได้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนของตัวผังปูโฉนดอย่างแบบเหมือนเน้นนะครับ แล้วต้องการทำลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้วิธีนี้นะครับ เข้ามาช่วยในการสร้างตัวผังปูโฉนดเพิ่มขึ้นนะครับ